ยังมีอยู่ก็ หมด
ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
ดีครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับนะฮะก็จะมา มาจากกรุงเทพเลย มาซื้อสินค้าที่นี่สินค้าไข่ไก่ แผงละ80กรอบหมอน เป็นหมอนสุขภาพครับ ที่เหลือเพียงแค่30 บาทเจ้าโอ้โหบ้านผมอยู่ใกล้ผม เอาตลาดไปหมดแล้ว
แดดก็เริ่มมาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งนะถือแค่นะ น้ำตาเป็นยังไงบ้าง น้ำตา
70 บาทดีมากเลย
ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหมู
ผักไม่ครับคุณลุงได้ไปหนึ่งถุงครับกับ
มี10 บาทไหมจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะไม่มีเหรียญทอนให้พี่ไม่ใช่เหรอ ให้มี10 บาทขอ10 บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูทอนให้20
คุณพี่บางท่านที่โอ้ได้ไข่ไก่แล้วมาต่อเนื้อหมูต่อ บางท่านได้เนื้อหมูก็ไปต่อ
เวลาก็เดินไปอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวตอนประมาณเวลา 17 นาฬิกานะคะ เราจะมีในส่วนของกิจกรรมพิธีเปิดนะคะธงฟ้าระดับชาติกระตุ้นเศรษฐกิจปี 57จังหวัดสงขลา
ครับ
นะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ และยังมีในส่วนของการแสดงค่ะ
ไปลำ
พี่เฟิร์สไง มีใครดูด้วย
ช่วงเย็นๆครับเรามีทุกวันนะ
ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะการค้าภายในจังหวัดสงขลาค่ะบริษัทไทยแลนด์ค่ะที่ได้รับรางวัลนะคะ รบกวนคุณบรรยาย ภาษีค่าครองชีพอะไรก็ว่าไป นี่แหละคือการใช้ภาษีที่ถูกต้อง
รู้สึกว่าด้านในนี่เงียบเลยออกมานี่กันหมดนะ
เดี๋ยวก่อนด้านใน
แถวนี้คิดว่าทันไหม น่าจะหมดก่อนไหม
โอ้ยพี่
เยอะใช่ไหม
คนเยอะไม่ใช่ของเยอะ
โอ้คนเยอะ
นะคะทานเนื้อหมูรีบหน่อยแล้วกันนะวันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะใกล้จะหมดเวทีแล้ว
แผงอะไรคุณลุงต่อแถวสองรอบครับ
นะคะ
สองคนเนาะมาสองคน ไม่ว่ากันครับใครมีเทคนิคอะไรดีๆครับ
จะบอกว่า มีหลายเจ้านะคะที่นำพวกของเขาเรียกอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวคนกลับบ้าน
ไม่ได้นะ หนูชอบเป็นตัวเงิน
ทั้งหมด100 กว่า
มี10 บาทขอ10 บาทด้วยนะคะ
ตอนนี้น้องยังไม่มีคิว ยังมีของ
เรา
เตรียมกันให้พอดีครับถ้าเนื้อหมูก็70 บาทครับแบงค์50 1ใบนะครับ ส่วนด้านในครับก็ยังมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับให้ได้เลือกซื้อสินค้ากันครับ
ใช่ค่ะ จ้ะ
เอามาดูซิน้อง